สวัสดีช่วงเช้าเช้า ขมวดคลิปมาแล้วครับอุ้ยลืมดูในเวลา ไม่เช้าแล้วครับ เที่ยง 27 นาที วันนี้ก็ต้องขออภัยหน่อยนะครับ ข้อมูลข่าวสารโลกบันเทิง บอกได้เลยว่าไม่ค่อยมีนะครับแหม ก็แน็กชาลีเมื่อคืนก็ไลฟ์แต่ไลฟ์ขายของเมื่อคืนก็เป็นวันที่ 9 เดือน 9 เนาะนะครับ ก็ไลฟ์ขายของเยอะนะครับ ส่วนมากครีเอเตอร์ไม่ค่อย on นะครับสำหรับน้องฐิสากับ น้องกันนะครับ ตอนนี้ยังไม่มีข่าวมานะครับ ก็เอาประเด็นหลักประเด็นร้อนกันก่อนเนาะนะครับอ้าว channel ของเราเป็น channel ขมวดคลิปนะครับ คลิปเด่น คลิปดัง คลิปดี คลิปเด็ดในกระแสโซเชียล ไม่ว่าจะเป็น Facebook Twitter Instagram TikTok หรือว่าในแพลตฟอร์มของ X นะครับ อะไรที่น่าสนใจแน่นอน เราพยายามจะเก็บเรียบเรียงและนำมาฝากให้เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ในการรับชมและรับฟังโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังด้วยนะครับ วันนี้ช่วงเช้าๆ ไม่ใช่ข่าวการเมือง ไม่ใช่ข่าวบันเทิง แต่เป็นข่าวที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับ เป็นข่าวอุบัติเหตุ บอกได้เลยว่าสรุปคร่าวๆ ใช้คำว่าสรุปคร่าวๆนะครับ ให้เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ได้ดูแล้วก็คอมเมนต์มาฝากเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ มันเกิดอะไรยังไงขึ้นนะครับ เมื่อวานนะครับข่าวคราวเขาเรียกว่า สายเลือดของ The Voice เนาะนะครับเสียชีวิต1คนนะครับ ก็นึกทีแรกผมก็นึกว่าเป็นคนขับไม่ใช่นะครับ เป็นคนซ้อนเป็นคนนั่งข้างๆ คนขับนะครับ คนขับเสียชีวิตแต่น้องบาสก็ได้รับบาดเจ็บสาหัสเนาะนะครับ เดี๋ยวค่อยว่ากันต่ออะไรยังไง แต่ความเสียหายมูลค่าที่เกิดนะครับณตอนนี้ที่ไปดูนะครับเสาไฟฟ้าเหล็กเส้นที่สอดไส้ด้านในโคตรบางจริงๆนะครับแม่มันจะผ่านมาตรฐานหรือเปล่าไส้ในของเสาไฟฟ้านะครับอย่างบางเล็กมากเนาะนะครับตามที่ภาพผมนำมาฝากเนาะนะครับก็ยังไม่พอนะครับสรุปความเสียหายก็คือเสาไฟฟ้าเสียหายรวมทั้งหมด52ต้นโอ้โหบอกได้เลยว่าต้นหนึ่งเนี่ยนะครับหลายหมื่นหลายแสน52ต้นมันไปเท่าไหร่นะครับถ้าต้นละ100,000 52ต้นไปโอ้โห ก็หลายล้านแล้วนะครับเสาไฟฟ้าแรงสูงนะครับ115นะ kV นะครับจำนวน24ต้น แล้วก็เสาไฟฟ้า22 kV จำนวน23ต้น เสาไฟฟ้าแรงต่ำนะครับอีก5ต้น หม้อแปลงหม้อแปลงนี้บอกได้เลยว่าราคาสุดยอดนะ หม้อแปลงอีก7ลูก มิเตอร์ไฟฟ้าอีก34เครื่อง34เครื่องก็น่าจะเป็น34บาทนะครับรถยนต์และบ้านเรือนได้รับความเสียหาย20หลัง50ล้านนี่เอาอยู่ไม่อยู่ไม่รู้นะครับเป็นร้อยล้านแต่อย่าลืมนะครับในกรณีนี้ คนขับนะครับคนขับจะมีมูลค่าถึง10ล้าน20ล้าน50ล้านหรือว่า100ล้านหรือไม่อันนี้กรณีในโซเชียลถกเถียงกันอย่างมากอ้าวผู้ขับเสียชีวิตแล้วใครจะไปชดใช้อะไรยังไงจะเรียกร้องความเสียหายจากใคร แม่แน่นอนนะครับเป็นข้อมูลที่น่าสนใจนะครับถ้าเกิดกรณีแบบนี้เราจะติดตามได้จากไหนเราไปดูคอมเมนต์กันดีกว่านะครับแม่500กว่าความคิดเห็นนะครับเคสนี้น้องบาสเดอะวอยซ์เสียชีวิตใช่ไหมคะ น้องบาส เท่าที่ทราบนะครับเท่าที่ทราบเมื่อวานก็บาดเจ็บสาหัสเสียชีวิตคนขับเนาะนะครับแต่ตอนนี้ก็ยังไม่ทราบดูคอมเมนต์ดีกว่า นะครับความใช่ค่ะไว้อะไรบาสอ๋อแสดงว่าเสียชีวิตแล้วเมื่อวานที่ได้รับข่าวนะครับคือบาดเจ็บสาหัสเนาะนะครับแต่คนขับเสียชีวิต นะครับอ๋อนะครับข่าวคราวล่าสุดบอกว่าเสียชีวิตเนาะนะครับก็ต้องขอแสดงความเสียใจไว้ณที่นี้ด้วยนะครับถ้าเขาไม่จ่าย ไม่มีจ่ายหรอครับใช่ครับผมนี่นะครับคำถามที่ สังคมไทยณตอนนี้อยากทราบว่าถ้าเขาไม่มีจ่ายนะครับความเสียหายเป็นหลายร้อยล้านแต่เขาเป็นชาวบ้านธรรมดาจะทำไงนะครับอันดับหนึ่งนะครับก็คือสืบทรัพย์นะครับ ไม่พอก็ต้องฟ้องล้มละลายสืบทรัพย์นะครับสืบทรัพย์ก็คือนะครับคือตรวจสอบทรัพย์สินนะครับคุณมีที่ดินคุณมีอะไรยังไงหรือเปล่านะครับฉะนั้นก็ไปขายทอดตลาดเท่าที่ทำได้นะครับสืบทรัพย์ถ้าไม่มีก็เอาเท่าที่มีนะครับอันนี้ก็ประมาณนี้นะครับสืบทรัพย์ ก็อันนี้ผมไม่ทราบจริงๆนะครับ ไม่มีครับสืบทรัพย์แล้วได้เท่าไหร่เท่านั้นแน่ถูกต้องครับผมแน่นะครับสืบทรัพย์ได้เท่าไหร่เท่านั้นนะครับแต่ผมเชื่อว่านะครับทรัพย์สินก็คงไม่ถึง50ล้านนะครับฉะนั้นผู้เสียหายในกรณีนี้ไม่ว่าจะเป็นเจ้าของร้านไม่ว่าจะเป็นภาครัฐนะครับไม่ว่าจะเป็นรถเจ้าของรถยนต์นะครับผมบอกว่าก็คงต้องทำใจนะครับโอ้โหมีคนมาตอบตรงนี้50ล้านงานนี้อยู่ไหมอ่ะมีคนเข้ามาตอบนะครับ27ความคิดเห็นเคสนี้น่าจะอยู่ประมาณ100ล้านรวมค่าซ่อมบ้านด้วย ผมว่าถึงนะครับผมว่าถึง100ล้านเนี่ยน่าจะถึงเพราะว่าค่าหม้อแปลงหม้อไฟเสาไฟอ่ะถ้าคิดเนาะต้นละแสนอ่ะ50ต้นก็ไปเท่าไหร่ละเนาะ ต้นละแสนเนาะแล้วก็ รถยนต์บ้านเรือนอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็เสา เยอะมากโดยเฉพาะหม้อแปลงผมบอกได้เลยว่าแพงแพงจัด ไม่มีจ่ายทำไงคะสงสัย นะครับ รถน่าจะมีประกันอ๋อถ้ารถนี่ก็ไม่รู้นะครับแน่นอนนะครับผมชอบเอาความคิดเห็นจากโลกโซเชียลอย่างเงี้ยนะครับมันมีความคิดเห็นหลากหลาย523ความคิดเห็นบอกได้เลยว่าไม่หมดนะครับไม่หมดแต่เราเอามาเท่าที่ทำได้เนาะนะครับอ่านเท่าที่ทำได้คนขับรถเสียชีวิตไหมครับ หรือว่ารอดเสียชีวิตครับเห็นไหมครับว่าเสียชีวิตนะครับ อันนี้ขมวดมาให้แล้วนะครับคือณตอนนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นน้องบาสเดอะวอยซ์เนาะนะครับกับคนขับรถเสียชีวิต2คนเนาะนะครับณตอนนี้เท่าที่ทราบนะครับเห็นว่าเหล็กเส้นในเสาไฟฟ้า เท่าไม้จิ้มฟัน มีส่วนนะครับอันนี้ก็ต้องสืบกันไปนะครับว่ามันตรงตามมาตรฐานถ้ารถไม่ชนก็คงไม่รู้ใช่ครับ ต้นละ700,000ฮะ ต้นละ700,000ทีแรกผมก็ประมวลให้เอาต้นละประมาณ100,000นะครับถ้าต้น700,000 10ต้นก็7ล้านอันนี้มัน50ต้นเลยนะครับ7ล้านโอ้โห50ต้น คิดเอาเองนะครับ โอ้โห100 ล้านนี่ผมว่าไม่อยู่นะครับกระบอกยี่ห้ออะไร อำนาจการทำลายล้างสูง เห็นด้วยนะครับเห็นด้วย รถยนต์นี่แข็งแกร่งจริงๆชนเสาไฟฟ้าเนี่ยล้มกันนะประกันจะจ่ายไหวไหม เท่าที่ไหวนะครับเขาน่าจะมีวงเงินประกันอยู่เนาะนะครับเสาไฟฟ้านะครับ ก็หลายคนก็ตอนนี้พยายามเพ่งเล็งไปที่เสาไฟฟ้าเฉพาะเสาไม่รวมอย่างอื่น ต้นละแสนละมั้ง ประมาณนั้นนะครับ เท่าที่ทราบมานะครับว่าต้นเฉพาะต้นนะครับ งงมากค่ะว่ารถชนยังไงให้ล้ม มันดึงแล้วมันล้ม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 กันไปนะครับมันล้มหนึ่งต้นแล้วก็มันล้มสองต้นนะครับระยะห่างของสายไฟอะไรยังไงมันคงไม่ balance กันเนาะนะครับ เอ้าเขาชนต้นเดียวต้นที่เหลือ มันอ่อนล้มเอง <laughs> ก็มีส่วนนะครับ ต้องตรวจสอบเรื่องของเสาไฟฟ้านี่ แบบนี้มีคอร์รัปชัน มีครับโอ้โหมีคนมาตอบอีก18ความคิดเห็นเอ้าขอเข้าไปยุ่งหน่อยขอเข้าไปดูหน่อยนะครับ ศึกษาคุณสมบัติของเสาไฟฟ้าแล้วเพื่อ นะครับเต็มเลยนะครับ ไม่ทันแล้วครับคนขับกลับบ้านใช่ครับคนขับไม่อยู่แล้วนะครับ ก็หลายคนก็วิเคราะห์เอาเงินที่ไหนมาจ่ายทีนี้ บอกได้เลยว่าเงินเนี่ยนะครับ1 ล้าน2 ล้าน3 ล้าน10 ล้าน20 ล้าน100 ล้านผมบอกได้เลยว่าน่าจะไม่มีนะครับน่าจะไม่มีก็ต้องเป็นการสืบทรัพย์กับประมาณนะครับ30 ล้านอยู่ไหมบอกว่า100 ล้านไม่อยู่30นี้ไม่ต้องพูดถึงนะครับอันนี้เป็นประเด็นที่น่าสนใจนะครับในโลกโซเชียลพูดคุยกันบอกได้เลยว่า ลงไปไม่ถึง1วันนะครับ มีคนกดไลค์กด Subscribe กดคอมเมนต์เยอะแยะมากมายนะครับอ้าว งานนี้ มีบ้านขายบ้านมีรถขายรถเพราะเสาไฟฟ้าต้นละหลายหมื่นต้นละหลายแสนเลยครับ นะครับก็เป็นกรณีศึกษานะครับพยายามจะดูข้อความที่น่าสนใจนะครับแล้วก็เก็บเรียบเรียงและนำมาฝากนะครับ เสาไฟฟ้ามันไม่ได้มาตรฐานไม่แข็งแรงใช้เหล็ก ไม่ได้ขนาด ทุกเสาในประเทศไทยไม่มี แข็งแรงสักต้นไม่ผมข้อความนี้ผมอาจจะไม่เห็นด้วยเนาะนะครับมันอาจจะมี บางจุดบางกลุ่มเนาะเสาไฟที่ไม่แข็งแรงเนาะนะครับแต่หลักๆเนี่ยนะครับโดยรวมโดยทั่วไปตั้งแต่อดีตมาเนี่ยเสาไฟฟ้าเนี่ยต้องมีมาตรฐานที่แข็งแรงเนาะ นะครับ เสานี้ใช้ ปูนหุ้มกระบะ ประเมิน กลางๆ นะครับประเมินกลางๆก็ น่าจะประมาณ124 ล้าน นะครับ อันนี้เพื่อนๆน่าสนใจนะครับข้อความถ้า124 ล้านเนี่ย โอ้โหแล้วมันจะไป support ตรงไหนประชาชนหรือว่าภาครัฐกันก่อนอันนี้น่าสนใจนะครับประเด็นนี้น่าสนใจเนาะ นะครับ อ้าวไม่น่าเชื่อ นะครับสายไฟแรง กว่าเสา ไม่น่าเชื่อสายไฟแข็งแรงกว่าเสาไฟฟ้า ไม่ใช่ละไม่ใช่ละ <laughs> นะครับ ทั้งหมดนี้ก็เป็นข้อมูลในความคิดเห็นในโลกโซเชียลนะครับที่เก็บเรียบเรียงและนำมาฝากนะครับ มันอาจจะมีทั้งบวกมันอาจจะมีทั้งลบฉะนั้นในการรับชมและรับฟังโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังด้วยนะครับยังไงยังไงมันก็เป็นข้อความทางโซเชียลนะก็เลยเก็บเรียบเรียงนำมาฝากมันแปลกๆนะตรวจสอบด้วยเสาไฟฟ้าล้มเหมือนของเล่นใช่ครับผม เสาไฟฟ้าล้มก็เหมือนของเล่นอ่ะก็เอามาฝากกันแค่นี้กันก่อนเดี๋ยวมีอะไรยังไงเพิ่มเติมผมแอดมินทีธีรชัยพร้อมที่จะขมวดเรื่องราวในโซเชียลนะครับคลิปเด่นคลิปดังคลิปกระแสนะครับนำมาฝากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆแล้วเจอกันคลิปหน้าครับผม